สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ผู้เล่นอ่อนหัดสู่ผู้เล่นระดับเทพตอนที่ เจ็ด และ แปด ส่วนใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจ Sharkwow แปลไทย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราเราชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go เราไม่ได้แค่แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่เรายังแซงหน้าผู้เล่นส่วนใหญ่ไปแล้วด้วย สู้แค่นี้มันยังไม่พอ แล้วก็ ภาพสะท้อนเลเวล สามสิบ ในชีวิตก่อนของเรา ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ ภาพสะท้อนที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ เราจะใส่เขานี่แหละเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราแข็งแกร่งขึ้นมามากแค่ไหน เราเคยได้ยินว่ามีผู้เล่นยอมตายเพื่อที่จะได้ reset level เพื่อมาท้าทายภาพสะท้อนของ Lightning Strike เลเวล สามสิบ เขาทำสำเร็จไหมนั่นเหรอ แน่นอนว่าไม่ ความแข็งแกร่งของภาพสะท้อนของ Lightning Strike Level สามสิบ นั้นเป็นของจริง นั่นแหละคือที่มาของชื่อเขา ภาพสะท้อนที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ เราได้ยินมาว่ากลุ่ม New Order อยู่ในอันดับต้นๆของโลกได้เพราะแดนภาพสะท้อนนี่แหละ แจ้งเตือน คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าต้องการท้าทาย Lightning Strike Level สามสิบ ยืนยัน เอาละ เริ่มการเดิมพัน ยืนยัน อะไรเนี่ย นายลงเดิมพันอีกแล้วเหรอ แม้ว่านายจะลงอีก แต่ทำไมนายถึงไม่ลงข้าง Lightning Strike Level สามสิบ ล่ะ ที่ได้ฉายาว่าผู้ที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ล่ะ เจ้าเย่นั่นดูยังไงมันก็แพ้แน่ โอ้ยจะบ้าตาย ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ถึงนายจะคิดว่ายังไงเจ้าเย่นั่นก็แพ้แน่นอน แต่ฉันก็ยังเชื่อในตัวของเจ้าเย่นั่นอยู่ดี แล้วภาพก็ถูกตัดมา จะเริ่มสู้ในอีกสิบ Lightning Strike Level สามสิบ อาวุธ เจตจำนงสุดท้าย ดาบ อุปกรณ์ ชุดผู้พิทักษ์นิรันดร์กาลที่สมบูรณ์แบบ เย่ เลเวล ยี่สิบสาม อาวุธ มีดสั้น ปืนพก อุปกรณ์ ชุดมือใหม่ หลังจากที่เลเวลเราอัพมาถึงเลเวล ยี่สิบสาม เราอัพแต้มค่า status ที่เหลือทั้งหมดไปที่ความสลาดจนมันเกิน หนึ่งร้อย ไปแล้ว แจ้งเตือนค่าความสลาดเกิน หนึ่งร้อย status ทั้งหมดและฟังก์ชันอัตราส่วนน้ำหนักบวกหนึ่งมานะ สามร้อยเก้าสิบเก้า เริ่มสู้ อย่างที่คิดไว้เลย เขาแข็งแกร่งจริงๆ แม้ว่า status ของเราจะพอๆกับผู้เล่นเลเวล สี่สิบหก แล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังกดดันเราได้อยู่ แต่เขาก็มีแค่ความแข็งแกร่งเท่านั้นแหละ เรามั่นใจว่าเราสามารถเอาชนะเขาได้ เรียนรู้ skill คำอวยพร skill เลเวล ยี่สิบ คำอวยพร buff ค่า status ให้กับเป้าหมาย และลบล้าง debuff ออกจากเป้าหมายที่กำหนดระยะเวลา หนึ่ง นาที อัตราส่วน หนึ่ง หน่วย mana เท่ากับ ศูนย์จุดห้า หน่วย status ทั้งหมด คำสาป คำสาปแบบสุ่ม อ่อนแอ ชราภาพ เสื่องช้า ตาบอด stun พิษ อัมพาต บ้าคลั่ง สะกดจิตและสับสน แจ้งเตือน คำอวยพรเรียนรู้แล้ว status ในการต่อสู้บวก สิบห้า หน่วย status ในการต่อสู้มากกว่า สามสิบ หน่วย สายา นักรบระดับต่ำ พัฒนาไปสู่นักรบระดับกลาง buff ค่า status ทั้งหมดเพิ่มขึ้น สิบ หน่วย กำลังคำนวณ buff ค่า status ที่กำหนดได้ สามสิบสี่ หน่วย เลเวล ยี่สิบสาม ค่าประสบการณ์ หกพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด status ทั้งหมด โจมตี หกสิบหก ป้องกัน หกสิบหก ความต้านทาน สิบ ความแข็งแกร่ง สามสิบสาม ความคล่องตัว สามสิบสาม เกราะ สามสิบสาม ความฉลาด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม การรับรู้ สามสิบสาม แต้มคงเหลือ ศูนย์ เลือด สี่ร้อยหกสิบ มานา สี่ร้อยสิบ ใช้ skill คำอวยพรด้วย mana ทั้งหมดเลย ถ้าเลเวลของเรายังไม่พอ งั้นก็ใช้ skill ไซสดใสเลยละกัน แจ้งเตือนใช้ mana สี่ร้อย หน่วย เพื่อ buff ค่า status ทั้งหมด สองร้อย หน่วย ระยะเวลา หนึ่ง นาที cooldown แปดสิบเอ็ด นาที เลเวล ยี่สิบสาม ค่าประสบการณ์คงที่ status ทั้งหมดโจมตี สี่ร้อยหกสิบหก พลังป้องกัน สี่ร้อยหกสิบหก ความต้านทาน หนึ่งร้อยสิบ ความแข็งแกร่ง สองร้อยสามสิบสาม ความคล่องตัว สองร้อยสามสิบสาม เกราะ สองร้อยสามสิบสาม ความฉลาด สามร้อยสี่สิบสาม การรับรู้ สองร้อยสามสิบสาม แต้มคงเหลือ ศูนย์ เลือด สี่พันสี่ร้อยหกสิบ มานา เหลือ หกร้อยสิบ เวลาแค่หนึ่งนาที ก็จบการต่อสู้นี้ได้แล้ว สุดผู้พิทักษ์นิรันดร์กาลครบสุดเลยแบบนี้ร่างกายของเขาก็พัฒนาไปถึงระดับ อาร์ เลยนะสิ ภาพสะท้อนของ Lightning Strike เลเวล สามสิบ ไม่มีทางแพ้อยู่แล้ว ไม่มีทางที่เลเวล ยี่สิบสาม จะชนะภาพสะท้อนของ Lightning Strike เลเวล สามสิบ ได้อยู่แล้ว ถ้าเขาสามารถเอาชนะได้จริงๆล่ะก็ เขาก็จะเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถมากจริงๆและเร็วๆนี้เขาต้องกลายเป็นผู้เล่นอันดับต้นๆได้แน่ อย่างนี้นี่เองก็ว่าล่ะทำไมในชีวิตที่แล้วของเราถึงไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ ไม่ใช่แค่มี status ที่สูงแต่ยังมีอุปกรณ์ที่ดีและยัง skill ล็อกเลือดอีกด้วย ถึงแม้ว่าผู้ท้าทายจะมี status ที่สูงกว่าก็ไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆเลยเพราะกฎในการท้าทายของแดนภาพสะท้อนคือภาพสะท้อนต้องมีเลเวลมากกว่าผู้ท้าทายอย่างน้อยห้าเลเวล แต่ซันน่ะแตกต่าง มาดูกันว่า skill ของใครจะหมดก่อนกันระหว่าง skill ล็อกเลือดของนายกับ skill คำอวยพรของซัน ระยะเวลาของ skill คำอวยพร ยี่สิบห้า วินาที จะแพ้ไม่ได้ไม่ใช่แค่เพื่อค่าประสบการณ์และคะแนนอย่างเดียวแต่สำหรับเรามันคือการกำจัดจิตใจที่ขี้ขลาดในชีวิตก่อนของเรา ระยะเวลาของ skill คำอวยพร ยี่สิบห้า วินาทีอันเก่านี่หว่า เราต้องเตือนตนเองอยู่ตลอดเวลาเราต้องแข็งแกร่งขึ้นและมากขึ้นไปอีก แข็งแกร่งขึ้นระยะเวลา skill คำอวยพร สิบห้า วินาที แข็งแกร่งขึ้นไปอีก และในที่สุดก็ระยะเวลา skill คำอวยพร สิบ วินาที กลายเป็นผู้เล่น ระยะเวลาของ skill คำอวยพร ห้า วินาที ระดับสูงสักที ผู้เล่นมืออาชีพงั้นเหรอ เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ดีนะ คำพวกนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับเราเลย เพราะเราอยู่คนละโลกกัน นี่สำหรับพวกเขา และส่วนนี่สำหรับฉัน ฮ่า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 หัวเราะเพื่อ แจ้งเตือนขอแสดงความยินดี ผู้เล่นเย่คุณสามารถเอาชนะภาพสะท้อนของ Lightning Strike Level สามสิบ ได้สำเร็จ คุณได้รับ สี่แสนสามหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเก้า เหรียญเกม และค่าประสบการณ์ สี่แสนสามหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเก้า หน่วยคุณ level up ผู้เล่นเย่เลเวล ยี่สิบแปด ค่าประสบการณ์ แปดหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบสอง status ทั้งหมดโจมตี เจ็ดสิบหก ป้องกัน เจ็ดสิบหก ความต้านทาน สิบสี่ ความแข็งแกร่ง สามสิบแปด ความคล่องตัว สามสิบแปด เกราะ สามสิบแปด ความฉลาด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด การรับรู้ สามสิบแปด แต้มคงเหลือ ยี่สิบห้า เลือด เจ็ดร้อยหกสิบ มานะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่า status ในการต่อสู้บวกสอง ค่า status ในการต่อสู้ สามสิบหก ปะเป็นไปไม่ได้ พวกเราชนะ ฮ่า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  เห็นไหมฉันบอกแกแล้ว หยุดดีใจได้แล้ว นายจะเป็นจุดสนใจได้นะ รีบออกจากเกมเถอะ พวกเราจะย้ายบ้านกัน แล้วภาพก็ได้ถูกตัดความเป็นจริง บ้านของหลิวเย่ พี่หิวหรือเปล่า ให้หนูทำก๋วยเตี๋ยวให้กินไหม น้องพี่ไปกันเถอะ พี่จะพาไปเลี้ยงบาร์บีคิว เอ๊ะ ทำไมต้องหาเรื่องเสียเงินด้วยเนี่ย กินก๋วยเตี๋ยวก็ดีกว่าอีก เอาหน้าพี่ทำเงินได้ตั้งเยอะ ถ้าไม่ได้ใช้เดี๋ยวมันจะคันมือเอานะสิ เฮ้ พี่ทำเงินจากเกมนั้นเหรอ ใช่แล้ว เวลาที่เหลือก่อนที่ Meta World จะรวมเข้ากับโลกแห่งความเป็นจริง ยี่สิบห้า วัน แม้ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับผู้เล่นอ่อนหัดสู่ผู้เล่นระดับเทพตอนที่ เจ็ด และ แปด เนาะส่วนใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับ กับเพจ Sharkwow แปลไทย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกลับขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย